สนับสนุนโดยสามแม่ครัว 50 ปีแห่งความผูกพัน อยู่เคียงข้างกันในทุกรสชาติชีวิต
ติ่งข่าวสวัสดีครับวันนี้เล่นเรื่องการเมืองนะฮะคุณชวนหลีกภัยนี่ออกมาบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่รู้จักพรรคนะฮะออกมานี่สร้างความปั่นป่วนทางการเมืองเลยนะครับและคิดว่าประชาชนเขาไม่รู้นะฮะเรื่องนี้คุณชวนพูดคำถามสำคัญคือคุณชวนเนี่ยเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลกันแน่นะครับ
คุณชวนเนี่ยเอาจริงๆก็เป็นนักการเมืองรุ่นแบบรุ่นเก๋ารุ่นอาวุโสรุ่นใหญ่แล้วอะค่ะพี่
ครับ
ไม่เคยเลยนะที่จะทิ้งคารมคมคายและประเด็นที่ว่าที่เคยได้ฉายามิตรโกนอาบน้ำผึ้งอะค่ะ
เนี่ยสำนวนเขามีว่า The old soldier never die คือทหารแก่ไม่เคยตายคุณชวนนี่ชัดเจนฮะพูดทีไรเป็นประเด็นและคราวนี้พูดเรื่องคุณทักษิณแต่คุณชวนก็อย่าลืมนะครับว่าคุณทักษิณเขาก็ The old soldier never die เหมือนกันนะเขาก็ไม่เคยตายเหมือนกันนะโดนรัฐประหารมาถึง2รอบนะโดนทั้งตัวเองโดนทั้งน้องสาวตอนนี้ก็ยังดันลูกขึ้นมาเป็นนายกได้นะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็เป็นทหารแก่ที่กลับมาฟาดฟันกันเองในพศนี้นะครับ
โอโซเยอร์คุณชวนหลีกภัยได้พูดอะไรถึงคุณทักษิณบ้างคะ
เขาเรียกว่าคุณชวนเนี่ยจุดพลุทะลุมุ้งคุณทักษิณเลยนะฮะคุณชวนบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยทำบ้านเมืองปั่นป่วนนะครับและคุณชวนบอกว่านะอย่าคิดว่ากุมอำนาจได้หมดนะประชาชนเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็เลยข้องใจว่ารัฐบาลเนี่ยนะรัฐบาลคุณแพทองธารเนี่ยปล่อยให้คุณทักษิณนี่พูดไปทั่วได้ยังไงฮะลอยไปลอยมาได้อย่างไรนะครับผมนี่เองนะผมนี่ติ่งข่าวนะถือว่าคุณชวนเนี่ยเขาเตือนนะเขาไม่ได้ใส่ร้ายอะไรคุณทักษิณนะเขาก็เตือนจากบทบาทที่คุณทักษิณเดี๋ยวไปพูดที่เชียงใหม่พูดที่อุดรพูดนั่นพูดนี่โดยลืมว่าตัวเองนี่ยังเป็นผู้ที่พักโทษอยู่นะยังไม่ได้มีอิสระเสรีภาพนะครับแต่ทำตัวเหมือนประหนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่าตรงๆนะถ้าพรรคเพื่อไทยรับได้เนี่ยถือว่าคุณชวนหลีกภัยเขาเตือนเท่านั้นนะครับ
แต่จะว่าไปรัฐบาลก็หลายเรื่องอยู่นะคะพี่เอาว่าเรื่องใหญ่ๆนะ MOU 44 อย่างนี้นะ เขากระโดงอย่างนี้นะสนามกอล์ฟอัลพายอย่างนี้นะแผลใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
ครับ ครับคุณชวนบอกแล้วว่าเรื่องนี้นะฮะเขาอยู่ด้วยการแสวงผลประโยชน์ต่อรองกันนะฮะเพราะว่าเขากระโดงเนี่ยฮะเป็นเรื่องของพรรคภูมิใจไทยถูกไหมฮะสนามกอล์ฟอัลพายนะครับที่นายกแพทองธารมีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับนี่โดนร้องเรียนนะฮะที่จะต้องส่งเรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญโดยกกตนะฮะคนร้องเรียนคือคุณเรืองไกรนะครับหรือเรื่อง
ค่ะ
MOU 44 คุณชวนบอกว่าสมัยคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกเนี่ยเคยพยายามที่จะยกเลิกแล้วนะครับคุณชวนบอกว่ารัฐบาลเนี่ยต่างคนต่างอยู่ไม่เอามาพูดกันแล้วก็เลยเงียบๆไปนะครับ
ทีนี้เนี่ยพอพูดถึงคุณทักษิณขนาดเนี้ยคนของพรรคเพื่อไทยก็คงจะไม่อยู่เฉยคนที่มาโต้ไม่มีรุ่นใหญ่ออกมาโต้ให้เลยเป็นรุ่น เรียกรุ่น generation ใหม่อะมาโต้ให้คุณทักษิณใหญ่เลย
ก็พวกโฆษกพวกอดีตโฆษกนะฮะที่ออกมาตอบโต้แทนรุ่นใหญ่ๆในพรรคเพื่อไทยนะครับเสด็จพี่อย่างเงี้ยนะคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์หรือคุณพายัพปั้นเกตเนี่ยนะครับคุณพร้อมพงษ์บอกว่านะฮะคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ปั่นป่วนฮะคุณทักษิณเอาประสบการณ์นะและพยายามที่จะเข้ามาช่วยประชาชนดีกว่าคุณชวนนะคุณชวนดีแต่พูดแต่ลอยตัวนะครับและคุณชวนเนี่ยจมอยู่กับอดีตมา20 กว่าปีแล้วนะครับเป็นฝ่ายค้านในรัฐบาลนะต้องคิดดูให้ดีนะทำไมตอนเป็นรัฐบาลไม่รู้จักยกเลิกประชาธิปัตย์ในดีตรงไหนฮะปัญหาทุจริตสปก 4-01 ก็เคยมีแล้วคุณชวนเนี่ยนะขึ้นธรรมาสน์และไม่ยอมล้างเท้ามีกระจกนะฮะก็ไม่เคยส่องตัวเองเขาเรียกกระจกไม่มีดีแต่พูดนี่คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์และคุณพยัพปั้นเกตนะอัดเขาครับ
กองทัพของโอโซเยอร์ที่ชื่อคุณชวนเขาก็ไม่ปล่อยเฉยเหมือนกันค่ะ
คุณราเมศรัตนชเวงนะครับเลขานุการของคุณชวนหลีกภัยและก็คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะครับนี่อดีตรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ คุณราเมศบอกว่า เสด็จพี่นี่คือลิเกโสโครกรับปีใหม่
อุ้ย
นี่นะฮะมีแต่ให้ร้ายคุณชวนนะฮะคือเอาจริงอะไปตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาตัวเองด้วยกลัวว่ามีแต่กะโหลกแต่ไม่มีสมองปกป้องนายอย่างเดียวนะฮะเรื่องชั้น 14 เนี่ยให้รอดูได้เลยคุณชวนพูดถูกนะครับเดี๋ยวจะต้องมีคนติดคุกหลายคนนี่คุณราเมศนะครับคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติบอกว่าผมไม่อยากไปพูดกับคนพวกนี้เลยฮะเพราะคนพวกนี้เนี่ยนะครับคุณเสด็จพี่พร้อมพงษ์และคุณพยัพปั้นเกเนี่ยมันเป็นคนติดคุกฮะคนติดคุกก็ต้องชมคนติดคุกด้วยกันอย่างคุณทักษิณคุณนิพิฏฐ์บอกนะครับเขาบอกว่าคนเนี่ยมันคบกับใครมันก็ต้องศีลเสมอกันภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ามีสันดานเดียวกันครับ
ทีนี้เอาจริงๆเลยนะพี่ถามตรงๆเลยนะตกลงตอนนี้ประชาธิปัตย์เขาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือเขาเป็นฝ่ายค้านกันแน่
นี่ฮะคุณพร้อมพงษ์เขาสงสัยว่าคุณชวนเนี่ยรู้ตัวเองไหมว่าตอนนี้คุณชวนอยู่พรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมมันเป็นหนึ่งพรรคสองระบบแบบไฮบริดหรือยังไงนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะเท่ากับนะคุณชวนหลีกภัยเนี่ยคุณต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่าคุณเท้งณัฐพงษ์ลือปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเดือนมีนาคมปีนี้นะครับเพราะนั้นคุณจะได้เห็นคุณชวนหลีกภัยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นฝ่ายร่วมรัฐบาลนั้นกลับมาเป็นคนอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเสียเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณเท้งครับที่คุณเท้งไปชวนคุณลุงป้อมมาดินเนอร์พรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยชวนผิดคนแล้วคุณต้องส่งเทียบเชิญไปชวนคุณชวนหลีกภัยมาดินเนอร์ฮะอันนั้นน่ะถูกคนแน่ครับ